เมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจเปิดปฏิบัติการมาเก๊า 888 นะครับท่านผู้ชมครับขยายผลหลังจากเข้าตรวจค้น 8 จุด และได้ผู้ต้องหามา 1 คนก็คือนายซิโก้ ณัฐพลซึ่งอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครณขณะนี้ เมื่อวานนี้ไม่มีผู้ยื่นให้ประกันตัว
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ มีการประสาน
จากนั้นตำรวจประชุมกันต่อนะครับตำรวจไซเบอร์
จะนำกำลังของ
แล้วก็มีบทสรุปเมื่อคืนที่ผ่านมาบุกเข้าไปในสถานบันเทิงชื่อออนิกผับย่าน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
RCA เป็นการเข้าไปตรวจค้นหาหลักฐานเพื่อจะเชื่อมโยงกับเว็บพนันมาเก๊า
นำชุดตรวจ
888 ระบุ
ปัสสาวะมาแล้วนะครับ
มีผู้ถือหลักอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็รวมถึงการตรวจสอบเส้นทางเงิน สถานที่แห่งนี้มักเป็นที่พบปะของกลุ่มมาเก๊า 888 ท่านผู้ชมครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์สั่งการให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบ.ตร.สนธิกำลังหลายฝ่ายเลยนะครับตั้งแต่ตำรวจไซเบอร์ ตำรวจ 191 ก็คือปฏิบัติการพิเศษ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองรวมถึงตำรวจปราบยาเสพติด เข้าตรวจค้น สถานบันเทิงขนาดใหญ่อยู่ภายในโครงการ Royal City Avenue ชื่อ Onyx Pub เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ พบนักเที่ยว ชายหญิงจำนวนมาก
กำลังดื่มกินและเต้นรำอย่างเมามันค่ะ เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวขอตรวจสอบ แล้วก็ให้ปิดเพลงให้เปิดไฟในร้าน นักท่องเที่ยวเห็นก็พากันแตกตื่นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนักเที่ยวแยกชายแยกหญิง เพื่อตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ แล้วก็มีการตรวจบัตรประชาชน ตรวจหนังสือเดินทางของคนมาใช้บริการ ระหว่างการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไปเจอวัตถุลักษณะคล้ายยาเสพติด บรรจุในซองพลาสติก ตกเกลื่อนค่ะ ทั้งที่กลางร้านแล้วก็ในห้องน้ำด้วย ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้เปิดเผยนะคะ บอกว่าปฏิบัติการมาเก๊า 888 ครั้งนี้ถือว่าเป็น Ep.2 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เข้าไปค้นบ้านเครือข่าย แล้วก็จับกุมคนที่เกี่ยวข้อง มีการยึดของกลางยึดทรัพย์สินได้จำนวนมาก จากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่ามีความเชื่อมโยงสถานบริการแห่งนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาเครือข่ายมาเก๊า 888 ที่ได้ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ค่ะ โดยเป็นหุ้นส่วนหลักก็เลยได้มีการสนธิกำลังกันเข้าตรวจค้นค่ะ
จากนี้เป็นต้นไปรองต่อศักดิ์ก็บอกว่าจะตรวจความเชื่อมโยงและเส้นทางการเงินทั้งหมด ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ ระบุนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ออกหมายจับไป 13 หมาย ขอศาล แล้วได้ตัวมาแล้วหนึ่ง อีก 12 รายยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับว่าเป็นใคร ทางรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีวิวัฒน์ระบุว่าการข่าวเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่ นัดเจอสังสรรค์กันที่นี่ มีการนำเงินจากการทำธุรกิจมาฟอกเงินที่สถานบริการแห่งนี้ลักษณะเป็นทั้งหุ้นลมและก็หุ้นจริง ก็เลยต้องนำกำลังมาตรวจสอบและหาข่าว แล้วก็ยังมีสถานบันเทิงอีกหลายแห่งไม่ใช่เฉพาะที่นี่ ที่กลุ่มทุนพนันออนไลน์ถือครองเป็นเจ้าของ
การข่าวเราว่า ผู้บุคคลที่มีหมายจับเนี่ยชอบมาเที่ยวแถวนี้นะครับผมก็เลยมาหาข่าว
อืม อืม
แล้วก็รู้ว่า กลุ่มพวกนี้ชอบมาฟอกเงินเป็นเจ้าของสถานบริการเจ้าของผับอาจจะเป็นหุ้นลมหรือเป็นหุ้นตัวจริงนะครับก็พยายามหาข่าวอยู่นะครับ
อืม ที่มาพอพบความสัมพันธ์ถึงกลุ่มนั้นบ้างไหม
ก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงครับ
อืม
ห ลายที่ครับ
อืม
แถบนี้นะครับ
อืมอืม
อาจจะมีแถบอื่นด้วยก็อาจจะปิดไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับเป็นการตามหา
ฮะ
ตัวบุคคลตามหมายจับที่เราออกหมายจับไปแล้วนะครับ
ยังไม่เจอใช่ไหมครับ
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับ
ท่านผู้ชมครับ นอกจากการเข้าไปตรวจค้นหาข่าวและหาหลักฐาน เจ้าหน้าที่ ตำรวจ 191 ก็พบถุงพลาสติก ภายในบรรจุ ผงที่คล้ายกับยาเสพติด ทั้งเป็นเศษผงก็ดีเป็นเม็ดก็มี ซึ่งจะต้องนำไปตรวจพิสูจน์นะครับว่าเป็นยาเสพติดหรือไม่ นี่ฮะ มีการพบอยู่ทั้งในบริเวณสถานบริการและก็ในห้องน้ำ ขณะเดียวกัน ในส่วนของตม.นะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ก็ตรวจสอบพบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้พกพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทาง ส่วนนี้ จะได้นำไปตรวจสอบกับระบบฐานข้อมูลของสตม.นะครับว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยมีวีซ่าและเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นั่นก็แปลว่าที่นี่ น่าจะเป็นแหล่งเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปท่านผู้ชมจำได้ กรณีดาราสาวไต้หวัน
ค่ะ
และเพื่อนชาวสิงคโปร์รวม4คน ก่อนจะไปถูกตรวจค้นที่ด่าน
อืม
แล้วก็กลายเป็นประเด็นสะเทือนโลกต้องใช้คำอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้ สำนักข่าวต่างประเทศนำเสนอกรณีตั้งด่าน ตำรวจห้วยขวาง6นายเข้าไปอยู่เรือนจำในขณะนี้เพราะเรียกรับเงิน 27,000 เนี่ย สถานบันเทิงแห่งนี้ก็คือสถานที่ซึ่ง นักเที่ยว4คนนั้นมาเที่ยว
ค่ะ
ก่อนจะออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปโยงยาอะไรนะครับท่านผู้ชมครับก็อาจจะเป็นสถานที่ซึ่ง นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยม เบื้องต้น นครบาลเตรียมจะสั่งปิดสถานบันเทิงออนิกผับที่ว่านี้30 วัน อันเนื่องมาจากกรณีการพบยาเสพติดถ้าพิสูจน์ว่าเป็นยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ เราย้อนกลับไป เมื่อวานนี้ที่นำเสนอไปในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ว่าตำรวจ ได้นำตัวผู้ต้องหา ในคดีเว็บพนันมาเก๊า 888 ณัฐพงษ์หรือซิโก้อายุ 28 ปี ข้อหาเรื่องจัดให้มีการเล่นการพนันรวมถึงร่วมกันฟอกเงิน นำตัวไปฝากขังอย่างที่ทราบกันเนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้บอกแล้วฟังกันไปแล้วว่าเจ้าตัวยืนยันว่าผมเป็นเพียงนักเล่นการพนัน เป็นเพียงนักเล่นการพนัน ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับมีแหล่งข่าวจากชุดสืบสวนระบุ จากการตรวจสอบข้อมูลของเจ้าหน้าที่พบว่านายณัฐพงษ์หรือซิโก้ซึ่งท่านผู้ชมเมื่อวานนี้จะเห็น ที่คลุมหน้าคลุมตาไปที่ศาลเนี่ยนะฮะ มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทถึง4แห่งทั้งที่อายุ 28 ปี แล้วก็แค่บอกว่าเป็นนักเล่น เล่นหลักหมื่นกับหลักแสน ปรากฏว่าในข้อมูลเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทถึง4แห่งด้วยกันหมวย
มีบริษัทคนสร้างเมืองคีตากวีบุรีจำกัดนะคะจดทะเบียนเมื่อปี 65 ทุน 5 ล้านบาท ประกอบกิจการโรงแรมรีสอร์ทภัตตาคารสถานที่พักตากอากาศรวมถึงให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม
อันนี้บริษัทที่ 1บริษัทที่2
ค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดคมพิษณุจดทะเบียนเมื่อปี 2552 ทุน 15 ล้านบาททำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
และบริษัทที่3นะครับท่านผู้ชมฮะเป็นกรรมการของบริษัทซิโก้โฮมจำกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาทนะคะจดทะเบียนเมื่อปี 2565 ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารอาคารพาณิชย์อาคารที่พักอาศัยบ้านจัดสรรสถานที่ทำการถนนสะพานเขื่อนอุโมงค์และงานก่อสร้างอย่างอื่นทุกชนิดรวมทั้งรับทำงานโยธาทุกประเภทด้วยมีนายณัฐพงษ์ รชินลาเป็นกรรมการรายเดียวยังไม่มีข้อมูลงบการเงิน
และบริษัทที่4
บริษัท PCC Group 2020 จำกัดจดทะเบียนเมื่อปี 2564 ทุน 2 ล้านบาททำธุรกิจการบริการด้านเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
นั่นแหละฮะ ท่านผู้ชมครับในคำฟ้องที่ฝากขังต่อศาล อันนี้เนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจอยู่เหมือนกัน หลายท่านบอกดิวอริสรานักแสดง ดิวอริสราทองบริสุทธิ์ซึ่งเคยเปิดประเด็นตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทำไมถึงทำงานกันล่าช้าหรือไม่ประการใด ถ้าท่านผู้ชมเห็นคำฟ้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมคือไม่ใช่อยู่ดีๆใครบอกอะไรที่จะไปจับ อย่างกรณีออกหมายจับ13คนเนี่ย คำร้องเนี่ยเขาระบุเลยนะฮะ ว่า ตำรวจ ต้องสืบสวนสอบสวน การร้องเรียนในสังคมออนไลน์ แล้วก็พบว่าเป็นเว็บพนันออนไลน์ที่มีการชักชวนให้เล่นรูปแบบต่างๆตั้งแต่บัคคาร่าสล็อตลอตเตอรี่หวย ต้องให้สายลับ ปกปิดชื่อสมัครเข้าเป็นสมาชิกโอนเงินแล้วก็ร่วมเล่นการพนัน ตั้งแต่ครั้งที่1เมื่อ 24 มกราคมสมัครสมาชิกโอนเงิน จากนั้น กดลิงก์แล้วก็รับรู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลว่าทำขั้นตอนกระบวนการยังไง แล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าไปในบัญชีหรือโอนเครดิตเข้าไปในบัญชีของใครอย่างไรเนี่ยเขาทำกันหลายขั้นหลายตอนตามคำฟ้องนะครับท่านผู้ชมครับจนกระทั่งสมบูรณ์ว่า มีใครที่เป็นปลายทางรับบัญชี ซึ่งไม่ใช่รายเดียวมีหลายบัญชีหลายธนาคาร จากนั้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 เป็นต้นมาก็ออกหมายเรียกเป็นพยานเอกสารจากธนาคารต่างๆ ตั้งแต่ไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงศรีอยุธยา UOB กรุงเทพกสิกรไทย นั่นก็แปลว่าเงินเนี่ยมันถูกโอนจากสายลับที่ล่อเข้าไป และลองสมัครเล่นแล้วต้องโอนเงินหรือเอาเงินคืน มันจะมีชื่อปลายทางบัญชีไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็ขอความเคลื่อนไหวทางบัญชีที่เกี่ยวข้อง แล้วถึงเอามาวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด วิเคราะห์ข้อมูล แล้วจึงนำมาซึ่งการออกหมายจับ 13 ราย ซึ่งถือว่าความผิดเกิดขึ้นแล้ว ก็คือการให้พนันผ่านสื่อ 13 ราย ซึ่งแน่นอน คนที่หนึ่งที่ถูกจับกุมตัวได้ก็คือนายณัฐพงศ์หรือซิโก้ที่ว่านี้ ชักชวนลูกค้าประชาชนทั่วไป เข้ามาเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีการโอนรับโอนทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิด มีเงินหมุนเวียนในบัญชีที่มาจากการชักชวนให้บุคคลทั่วไปเข้ามาร่วมเล่นการพนันผ่านสื่อ ทั้ง 13 ราย มีกรณีที่มีการโอนทรัพย์สินระหว่างกันอย่างชัดเจนนี่เห็นไหมฮะ มันก็ต้องไล่ อย่างนี้ ขณะเดียวกัน มีประเด็นเพิ่มเติมก็คือตัวนายณัฐพงษ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ตำรวจแจ้งกับศาลว่าต้องสอบพยานอีก10 ปากและผลตรวจพิสูจน์ของกลางลายพิมพ์นิ้วมือประวัติอาชญากรขออนุญาตฝากขัง ครบเวลาทำการ เมื่อวานนี้ไม่มีผู้ใดยื่นขอประกันตัวนะฮะ
ใช่ค่ะทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำตัวผู้ต้องหาไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
นั่นแหละฮะ ขณะเดียวกันท่านผู้ชม ตามเรื่องอย่างนี้ เมื่อวานนี้ที่สอท.ก็มีการประชุมโดยผู้บัญชาการสอท.นะครับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา กับคณะ ร่วม2 ชั่วโมง หลังจากนั้น ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ระบุนะครับว่าหลังจากนี้นี่พูดก่อนที่จะเข้าไปตรวจออนิกผับเมื่อคืน จะเข้าตรวจค้นเพิ่มเติมหลายจุดเพื่อรวมหลักฐานให้แน่นหนา ป้องกันผู้ต้องหาต่อสู้คดี ท่านบอกว่ายังมีอีกหลาย EP จากนี้เป็นต้นไป และตำรวจจะทำทุกทางแม้ผู้ต้องหาจะอยู่ต่างประเทศแต่จะปฏิบัติการต่อเนื่องเพื่อจะกดดันให้มามอบตัว แม้อยู่ต่างประเทศก็สามารถออกหมายจับได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น ตั้งแต่นักแสดงสาวดิวอริสราโพสต์เรื่องนี้
ค่ะท่านบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหามีการเคลื่อนไหวหลบหนีทันทีนะคะท่านพูดถึงเรื่องการสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็พยานที่จับกุมตัวได้ทั้งสองคนก็ให้การที่เป็นประโยชน์คือบอกว่าเป็นคนสนิทของกลุ่มเว็บพนันแม้จะให้การปฏิเสธว่าเป็นแค่คนเล่นท่านบอกว่าก็เป็นประโยชน์นะคะแสดงว่ามีการเล่นจริง
เราพยายามทุกทางนะครับทุกทางไม่ว่าผู้ต้องหาจะอยู่ต่างประเทศเองในการปฏิบัติการของเราเนี่ยปฏิบัติการต่อเนื่อง อย่างน้อยก็เป็นการกดดันว่าเขาต้องมามอบตัว นะครับถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเราก็จะออกหมายออกดำเนินการ EP ต่างๆเพื่อ เป็นการกดดันอีกทางหนึ่ง ก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์คำให้การของทั้งสองคนเป็นประโยชน์มากครับเป็นคนสนิทในกลุ่มนะครับถึงเขาจะให้การอย่างนั้นว่าเป็นผู้เล่นก็เป็นประโยชน์จริงไหมว่าเขาเล่นจริงนะครับก็จริงๆแล้วเราก็รู้กันโดยทั่วไปนะว่าพอคุณดิวโพสต์มันก็ไปแล้วจริงป่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องและ การที่ ตั้งแต่คุณดิวโพสต์มันก็มีการเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาอยู่แล้วไม่ว่าการปิดการเดินทางการหนี และการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งเราก็รวบรวมมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งว่า เราก็รวบรวมมันจนสามารถออกหมายจับได้ก็มันอยู่ที่ ขั้นตอนว่าเราจะอยู่ใน EP ไหนเนาะนี่ EP ต่างๆเรากดดันตลอดเรากดดันตลอดนะจนกว่าผู้ต้องหาจะมอบตัวหรือว่ามาพบเรานะครับจากนั้นเราก็ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
นี่แหละฮะ ตำรวจไซเบอร์ปฏิบัติการซึ่งรองผู้บัญชาการ วิวัฒน์เดระบุนะครับ ประเด็นเรื่องพี่น้องสี่บอใบไม้จะมีความเชื่อมโยงกับกระบวนการนี้หรือไม่ อันนี้ อยู่ในระหว่างการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน แต่ยอมรับในเบื้องต้นว่ามีความเกี่ยวพันเรื่อง นะมีความเกี่ยวพัน แต่เส้นทางเงินซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญอันนี้ยังต้องตรวจสอบคือยังตอบไม่ได้ แต่มีความเกี่ยวพันในเบื้องต้น ขณะที่ตัวนพมนัสหรือนายไมค์ อันนี้อายุ 39 ปีคนหนึ่งเจ้าของบริษัทเครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งตำรวจเข้าตรวจค้นกับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ฮ่องกง ล่าสุดนายไมค์ นพมนัสเนี่ยส่งคนมาประสานกับตำรวจว่าจะขอเข้าพบตำรวจ 10 กุมภาพันธ์นี้
เบื้องต้นเราได้รับทราบจากคนขับรถเขานะครับว่าเขาจะมาพบกับพนักงานสอบสวนในวันที่ 10 นะครับที่จะถึงเนี่ยนะครับว่าจะมาให้สอบสวนปากคำนะครับก็แต่ยังไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการนะครับแค่เป็นคำบอกกล่าวจากคนขับรถของเขาเองครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคุณไมค์เนี่ยเขาเดินทางไปพักผ่อนอยู่แล้ววันที่ เราเข้าทำการตรวจค้นนะครับ ส่วนที่เขาเป็นหุ้นส่วนกับ กรรมการอีกคนหนึ่งนะครับอันนั้นเขาก็อยู่ที่ฮ่องกงอยู่แล้วครับ
สองจุดเมื่อวานที่เราเข้าไปตรวจค้น มันเกี่ยวข้องกับสี่บอไหมคะท่าน
ครับ
ถามว่าเกี่ยวข้องไหมนะครับก็มีความส่วนเกี่ยวพันเกือบทั้งหมดครับ จากการสืบสวนนะครับก็ขออยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วกันนะครับ
เรื่องของเส้นทางการเงินตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ยังตอบไม่ได้ครับเรารอผลการตรวจสอบจากธนาคารอีกทีครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวตามดูนี่ก็งวด